ฟอร์เรนกับ skin ที่พิ้วที่สุดในตอนนี้ครับผมอุ้ยฝั่งตรงข้ามเหมือนหยิบมูลาดครับ ถ้าหยิบมูลาดมาผมได้ content เลย แนวทางการเล่นฟอร์เรนเจอมูลาด นะครับ ตอนนี้ feedback ค่อนข้างดีนะ เวลาผมแบบลงคลิป reel คลิปสั้นอะไรพวกเนี้ยแบบเวลาเจอมูลาดอ่ะเนี่ยพลังแฝงนี้เลยครับ ไอ้ที่ตี creep ทีเดียวแล้วมันตายอ่ะ ต้นเกมเนี่ยเราสามารถ trade สู้มูลาดได้ นะครับ มันมีวิธีการเล่นอยู่ อาจจะมีหลายๆคนแบบบอกว่า เฮ้ยเจอมูลาดกากบ้างมูลาดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ว่ากันไป แต่ว่ามันก็อยู่ที่ skill play ของแต่ละคนนั่นแหละครับ แต่เล่นฟอร์เรนยังไงให้สามารถกดมูลาดต้นเกมได้ คุณมาถูกช่องแล้วนะครับ อ้ำ แต่ทีมเราอ่ะ draft ตัวดีนะ ตัวแก้ทางโจ๊กก็มีครับคีล่าแล้วก็ยุ้ย โหแล้วมีต้นไม้เม็ดแดง เกมนี้ถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงละครับ คีล่ายุ้ยเอาโจ๊กเกอร์ แล้วผมรอล้วงหลัง มังกังกบแล้วก็มูลาด อารัมนี้ปล่อยทิ้งไปเลยกับทาจิ ตัวมันถึกครับ ไปดูในเกมว่าจะเป็นยังไง ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืม แอดไลน์ @golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามายังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามเพจ BaswinX2 ก็ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok baswinX2 นะครับ ชื่อเหมือนกันหมดเลยนะครับ ใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ มูลาดโลตันด้วย คนนี้ step น่าจะดี รองเท้าเกาะนะครับ เทรดสู้ยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู เรามีพลังแฝงจิ้มคลิปทีเดียวตุย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ่ะมูลาดเข้ามาปาดอกขัดไว้ก่อน พยายามตอดนะครับ ตอด ตีให้มันโดนคลิปและโดนคน เห็นไหมเนี่ย สองปุ๊บ อ่ะเขากลับมาซวย เหลือ flicker ปาดอกเข้าหัว นี่คือการอ่านเกม นะครับ พยายามอ่าน skill เขา แต่ถ้าพูดตรงๆ ถ้ามันไม่กลับเงาเมื่อกี้มันก็รอด นะครับ แต่เขาอยากลองของผมเลยจัดให้ เมื่อกี้เขา flicker ประมาณ เกือบ1นาทีประมาณ50วิ อันนี้เราจำไว้เลยเพราะว่า flicker cooldown 120วิถูกไหมถ้าเขาไม่ได้ขึ้นรองเท้าลด cooldown มันจะเป็น100วิ ถ้าเขาจะใช้อีกรอบหนึ่งก็จะประมาณ2นาที50วิ ประมาณนั้นครับกะเอา เคยเรียนกันไหมคณิตศาสตร์อะความน่าจะกะเฮ้ย โห คนนี้เป็นครับ เจอมูราดเลือดต้องพร้อม ฝั่งตรงข้ามหยิบมูราดมาแก้ทางผมไม่เคยหวั่นนะครับ พูดได้หมดอ่ะ เขายังไม่ตีนะ ไม่มี skill หนึ่งขัดครับไม่เป็นไร ไม่ต้องตามนะครับถ้าตามไปเสียเวลา แล้วก็เคลียร์เลนต่อ ไม่ต้องรีบครับเวลาเล่นมูราดอ่ะอย่าพยายามไปตามมันเยอะ ถ้ามัน skill ไม่หมดจริงๆอ่ะ รอปลาสวน อ่ะเฮ้ย ตามสุด หัวแตก คาป้อม ดูจาก timing นะครับผม2นาทีครึ่งเขายังไม่มี flicker นะครับเมื่อกี้เขาทิ้งเอาไว้ตรงพุ่มเนี้ยแล้วผมเห็นตัวพอดี ก็เลยโดนซะ สามารถเล่นสุดได้เพราะว่าเขากลับเงาแล้วไงนะครับ แต่เมื่อกี้ผมตั้งค่าเป็นใกล้สุดนะผมก็เลย ถ้าเป็น teamfight อะผมจะเป็นเปอร์เซ็นต์ HP ทำสุดนะครับมันจะเล่นง่ายกว่า หาจังหวะ warp มาช่วยเพื่อนบ้านนะครับ โจ๊กเกอร์เสีย flick นะครับ อย่างน้อยผมลงมาโจ๊กเกอร์เสีย flick ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ไม่มีใครไปรับบนให้ผมเลยวะไอ้เหี้ยสวยละ ถ้าเพื่อนไม่ไปเราก็ต้องไปรับเองนะครับ โอ้โห มันใส่สุด โอ้ อะไรมันติดละ เรียบร้อย แต่ว่าเกมนี้มูราดมันแพ้หลายตัวนะ เจอผมก็ปาขัดได้เจอมูลาเจอต้นไม้ก็ขัดมูราดได้นะครับ ในเกมนี้มูราดค่อนข้างเล่นยาก ต้นไม้เม็ดแดงอ่ะยังไงมันก็ขัดเป็นเว้ย ถ้าเขาเล่นขึ้นเม็ดมาขนาดเนี้ย เกมนี้ผมโซโล่ครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้าน
3 นาทีได้มา3 kill จริงๆผมจะขึ้นก่อนสะท้อนก่อนนะ แต่ว่าไม่ได้เซตไว้ครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่เป็นไร
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ต้องไปสนใจที่ score kill เยอะครับเวลาเล่นน่ะ ดาบฟ้าก่อนแล้วกันไหนๆมันก็ได้ขึ้นมาแล้ว กลับเงาไม่กลับตุยนะ
กำลังไป
อุ้ย
ยังไม่เกิด
เรียบร้อย โอ้ โหมึงมาทำไมเนี่ย เอื้อ โอ้ทาจิมันมาช่วยชีวิตว่ะเมื่อกี้นึกว่ามันจะตายนะครับ มันเหลือนิดเดียวจริง
บากังก้าป้อมเลน
โอ้ เพื่อนๆช่วยกูหน่อยเพื่อน
โจมตี
ต้องหลบครับต้องหลบ จริงๆป่ามันต้องขึ้นมานะช็อตเนี้ยป่ากับ mage ก็ได้2ตัวถ้ามันขึ้นมาข้างบนเนี่ยทันอยู่อ่ะ โอ้ แล้วมาจังหวะนี้ กูช่วยไม่ได้นะ โอ้ เรียบร้อย ฝันดีเพื่อน ulti กูไม่ cooldown ป่าไหวปะ มันเปิดกันแล้ววะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
มึงเติมบ้างไอสัตว์ mage เขาเดินแล้ว mage ผมไม่ยังยืนแช่กลางอยู่เลย
มาเริ่มเต้นรำกัน
จริงๆเมื่อกี้มันควรเดินคู่กับวีล่าไอคีล่าขึ้นมาด้วย โดนเวทยับ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
สงสารมันว่ะ
ขอให้โชค
ช่วยมันฟาร์มหน่อยดิ คีล่ามิดอบต ผมต้องไปไหม มันโดนเวทด้วยเหรอวะทำไมผมไม่เห็นมันโดนเวทเลยวะ carry อยู่คนเดียวนะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้แต่มันยืนคนเดียวยากครับเกมนี้ carry เพราะมันแพ้โจ๊กเกอร์ ของผมเริ่มมาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดู carry ไปยีดเค
ถอย
มันโดนเวทด้วยเหรอวะ
ชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ผมยังเห็นมันฟาร์มชิวๆอยู่เลย รับกลางเพื่อนรับกลางรับกลาง ไม่เป็นไรครับป้อมน้อยกันง่าย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาดิกบมึงกับกูมากบ โอ้ สวย ดีนะที่มันโยน skill โดนอะ จะเข้าสุดไม่ได้ครับเกมเนี้ย teamfight อะผมน่าจะเล่นยากเพราะว่าอารัม ถ้ามันยังไม่จับ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่อง
ต้นไม้ไถสวยจัด คีร่ากู โอ้มันน่าจะมี warp ข้างล่างบ้างวะจะได้เติมบนทัน ว่าผมไปเดินเล่นกับคีร่าดีกว่าช่วยมันฟาร์ม
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ยืนเลนก็สำคัญนะครับในช่วงต้นเกมแต่ถ้าเป็นช่วง late game เนี่ย teamfight จะวัดละ ฝั่งไหนเล่นดีกว่าฝั่งนั้นก็ชนะนะครับวัดเลย teamfight โอ้สวยโอ้โห กูไม่ไหวกับทาจีว่ะโอ้ แรงเกิน ก็สะท้อนกันได้นะได้มูลาดโจ๊กเกอร์กันได้ครับ แต่ว่าถ้าเจอทาจิมันปาด true damage อะดิ ถ้าไม่เน้นของเลือดอะผมรวยสุดนะตอนนี้
รู้เลย
มาเริ่มเต้นรำกัน
มูหลาดมันจะห้าวเกินไปละ
ถูกส่งออกไปแล้ว
มันต้องย้ำสักเลนว่ะถ้าป่ากับเมดอ่ะมันเดินเอาสักเลนหนึ่งดิ แม่งเดินไปเดินมามันจะไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย โอ้ต้นไม้เม็ดแดงกูเอาแล้ว <laughs> carry มันเดินวนทำไมของมัน <laughs> กูถอว่ะ กูมาเจออะไรเนี่ย โซโล่สยองกึ๋ม
ช่วยเหลือไหมเอ่ย
อย่าไปท้อครับอย่าไปท้อ สกอร์นำแต่เกมตามกูละงงว่ะ
มาเริ่มเต้นรำ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว้าว
คือทีมเราอ่ะตัวแก้ทางมัน2ตัวเลยนะเว้ยแบบ skill poke แรงๆอ่ะยุ้ยกับคีล่าเนี่ย ไม่มันยังล้วงโจ๊กเกอร์ไม่ได้เลยตอนเนี้ย แต่เข้าใจแหละครับล้วงยากมันมีอารัมยืนติด มันต้องหาจังหวะเข้าอ่ะ คือผมว่า
การใช้เวลา
มันต้องพึ่ง mage เยอะนะเกมนี้ให้ mage อ่ะ poke skill เรื่อยๆให้มันเจ็บ งั้นแล้วก็ต้องมีตัดเลือดอ่ะเนี่ยมีมังกังกบ แล้วก็มีอารัมมันต้องขึ้นตัดเลือดอ่ะ อ๋อ mage แล้วมึงจะมาเคลียร์ creep กับกูทำไมเนี่ยไม่ไปกลางอ่ะ โอ้ และกลางแตกฟรี เจริญเทโยม มันทำเพื่ออะไรวะ แล้วฝั่งมันปล่อยเลนกลางด้วยไงผมมันกาดจบเกมไวเลยเหรอวะ โอ้ทีมไฟยากครับเกมนี้ เจอทาจิ โอ้โหเรียบร้อย จับแน่ โอ้มันไม่ล้วงโจ๊กเกอร์วะ กบแตกกบแตก หูลำไม่เข้าลำไม่เข้ากูไปแล้ว หูต้นไม้ก็ต้นไม้นะครับเกมนี้เจอทาจิ ยืนไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวมันเจอผมแน่ เกมนี้ฟอร์เรนแบกชิวๆขี่คอกูมาเลยเพื่อน มาดิ เอาไหลตายซะ หูเกาะมันเด้งเกาะมันเด้ง แล้วกดดาบฟ้าสวนมาดิ โว้ กูหาย ทาจิดาบแดง เชี่ย กูตกใจจริงเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่ตุย ลุมเว้ยลุมเว้ย ลุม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 เออลุมลุมฮะ คีล่ามันทำอะไรวะ ถ้าฆ่ามันไม่ได้กูยอมอ่ะโอ้ เอาดี ทีมกู กูจะรั่ว อันนี้กูจะรั่วจริงมึง4ตัว
ใครกัน
ลุมตัวเดียวเอาไม่ลง โอ้กูอยากจะรั่วว่ะรั่วไปไหนดีวะ
หนึ่ง
ไอ้ท้อไอ้ท้อ ต้นไม้ทำอย่างสวยมันทำทุกอย่างแล้วเว้ยเมื่อกี้มันรับ skill ให้หมดแล้วเหลือแต่แบบไอตัวจบสกอร์อะ
ฝีปากของท่านช่าง
อะไรอะ damage ทีมกูมันไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ แล้วโอ้ <laughs> แล้ว
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ทำใจแบบเขาได้ประมาณนี้โอ้โห ได้ยินแล้วเจ็บจี๊ดเลยว่ะ เน้นเต็มที่พอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต้นไม้บอกเจ็บมาเยอะ กูเจ็บมาเยอะแล้วเพื่อน ทำใจให้ชิน 7,700
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
โอ้แต่ว่าแม่งลำมันเอายากว่ะเป็นทาจิตัวโถมเข้ามา แล้ว ในไฟท์อะผมจะเข้ามั่วไม่ได้ครับมันเป็นอารัมไง ต้องให้ต้นไม้ล่อจับแล้วผมเข้าให้ แต่สำคัญสุดเลยใน teamfight อะถ้าผมเข้าไปลำหรือว่าต้นไม้เข้าไปรับ skill อะมันต้อง มีตัว damage ตามครับ ไม่ไว้ใจเพื่อนละกูขึ้นดาบแดงเลย โอ้ โอ้ damage หลักกูตายละ จริงๆ mage มันขึ้นตัดเลือดก็ได้นะเกมเนี้ยไอสัตว์ ผมจะให้ใครออก <laughs> มูลาดไอ้เหี้ยมูลาดมาโดนดาบผม โอ้กูลำไม่เข้าโอ้ โอ้ กูไปแล้ว เออ ไอสัตว์ แพ้ไป เป็นไงล่ะแล้ว โหนี่ผมยืนเลนชนะมูลาดก็จริงนะแต่ว่า teamfight เราไม่ได้ครับผมจริงๆควรมีตัดเลือดนะมีอารัมทาจิ มังกังกบนะครับ teamfight 3แบบเหมือนแทบไม่เข้า fight เลยเปล่าวะ คีล่านี่ดีตัวคีหลักกู damage หลัก053โอ้ย ปวดหัวเลยว่ะดูดิมูหลานมันโดนกดขนาดเนี้ยแต่ทีมมันเล่นได้ไง มันแพ้ผมก็จริงนะแบบทีมแบบเวลามันเล่นทีมอ่ะมันเล่นได้ดีกว่าเว้ย มันวัดกันที่ teamfight นะครับเกม RV เนี่ย โอ้ ท้อว่ะท้อว่ะแต่ก็ประมาณนี้ครับ อย่าไปท้อจริงๆที่ผมพูดท้อเนี่ยผมก็พูดไปงั้นแหละครับ เวลาเราเล่นฟอร์เรนเนี่ยเวลา ถ้าเจอทีมแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติ นะครับของการกดโซโล่อย่าไปท้อเกมนี้แพ้กดใหม่ ไม่ได้มีเกมเดียวเว้ยเชื่อผม แต่ขอให้อย่าเจอทีมแบบนี้พอ กูไม่ไหวละ โอเค ประมาณนี้ละกันถือว่าเป็นแนวทางในการเล่นเวลาเจอมูราดนะครับผมในตำแหน่งของ offlane นะครับสามารถสู้ได้ แต่ทีมเล่นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมการอ่านเกมอ่าน skill ก็จะประมาณนี้ นะครับหวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปแบบนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน